เคยสงสัยบ้างไหมครับทำไมเวลาพวกเราฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยเนี่ย ฉีดไปแล้วเนี่ยแค่ สองสาม วันมันก็เจอปัญหาว่ามันมีเพลี้ยเข้ามาที่สวนของพวกเราอีก ทำไมเราต้องฉีดยากันหลายๆรอบ หรือบางเคสก็ฉีดกันตลอดทั้งปี แล้วไอ้แมลงพวกนี้มันไม่ตายเชียวหรอครับ บางคนก็ได้คำตอบมาบอกว่า แมลงเพลี้ยพวกนี้ ดื้อยา โดยคนส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการ พ่นยายี่ห้อที่หนึ่ง ยี่ห้อที่สองแล้วก็ไปยี่ห้อที่สามแล้วก็วนกลับมาที่ยี่ห้อที่หนึ่ง เพื่อที่จะเอาไอ้เจ้าแมลงและก็เพลี้ยพวกนี้ให้มันอยู่แมลงหรือเพลี้ย ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนประเภทไหนก็แล้วแต่ หลังจากที่มีการฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาฆ่าเพลี้ยลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย แน่นอนครับ มันตายแน่นอน แต่ถามว่าทำไม สองสาม วันหรือ สี่ห้า วันเรากลับเข้าไปในสวนดันไปเจอพวกเขามาทำลายพืชของเราต่อหลังจากที่เราเนี่ยมีการฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนฆ่าแมลงโดยใช้ยาเคมีที่เป็นยาอันตรายซึ่งในส่วนของยาเคมีเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ของความเป็นกรดนะครับ เมื่อมันโดนที่บริเวณผิวใบนะครับ ซึ่งใบของพืชทุกชนิดเนี่ยจะมีความนวลเป็นหลัก ใบที่มันนวลวาวอันนี้คือสารเคลือบใบหรือสารเคลือบผิวที่พืชเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเองเพื่อปกป้องและป้องกันไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นหนอนไม่ว่าจะเป็นแมลงหรือเขาเรียกว่าศัตรูพืชของเขานั่นเอง มันเป็นการสร้างขึ้นมาเองตามธรรมชาติเพื่อปกป้องตัวเขาเองโดยธรรมชาติ แต่เมื่อเราเนี่ย ได้เอายาเคมีเหล่านี้เนี่ยไปฉีดลงบริเวณที่ใบ มันก็ทำให้นวลใบเหล่านี้เนี่ยเกิดรูโหว่นะครับเมื่อเกิดรูโหว่เนี่ยมันก็ทำให้ใบที่มีความนวลความมันเหล่านี้เสียหาย เมื่อมันเสียหายเนี่ย อาหารที่เขาปรุงอยู่ที่โรงครัวนะครับก็คือใบนั่นเองมันก็จะส่งกลิ่นหอมออกมาส่งกลิ่นของกรดอะมิโนส่งกลิ่นของน้ำตาลโชยออกมาข้างนอก ทำให้เจ้าแมลงเจ้าเพลี้ยเจ้าหนอนนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรืออยู่ณจุดอื่นมันจะใช้จะงอยนะครับที่อยู่บริเวณส่วนหน้าของมันนะครับในการสแกนหาบริเวณที่มีน้ำตาลมีกรดอะมิโนเหล่านี้ ว่าอยู่ตรงไหน เมื่อมันได้กลิ่นนะครับมันก็จะไปจุดจุดนั้นนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่เราฉีด ครั้งแรกเนี่ย ต้นทุเรียนเราเราอาจจะเจอเพลี้ยมาแค่หนึ่งใบสองใบ แต่เกษตรกรก็รู้สึกตกใจกลัวก็ใช้วิธีการฉีดไม่ได้ฉีดแค่ใบเดียวหรือสองใบ ฉีดทั้งต้นแล้วไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับคุณฉีดทั้งสวน นั่นหมายความว่าตอนที่คุณเจอครั้งแรกเนี่ยเพลี้ยมันมาแค่หนึ่งต้นหรือสองต้น แต่พอคุณเริ่มฉีดยากำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนกำจัดแมลง ลงทั้งสวน กลิ่นของการปรุงอาหารที่โรงครัว จะเป็นกลิ่นที่ตลบอบอวนออกมาในสวนของคุณทันที ซึ่งนั่นทำให้เจ้าแมลงและเพลี้ย ได้ทำการ ย้ายถิ่นฐานเข้ามาหาอาหารในสวนของคุณทันที ซึ่งมันจะทำให้เราพบว่าไม่ว่าจะรอบนี้รอบไหนเดือนแล้วเดือนเล่า เราก็ยังจะต้องฉีดยากำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนและกำจัดแมลงอยู่ตลอดเวลา เพราะเราก็จะเจอมันอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่คุณฉีดนะครับไม่เกินสองวันหรือสามวัน คุณก็จะเจอสิ่งเหล่านี้เข้ามา ซึ่งพอคุณเจอคุณก็จะไปถามร้านยา หรือคนที่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้ ว่าจะแก้ยังไงดีจะทำยังไงดีให้ปัญหาเหล่านี้มันหายไป นั่นก็คือใช้วิธีการฉีดพ่นยา โดยใช้เป็นยาเคมีอันตราย ซึ่งมันก็ทำให้ นวลใบโรงครัว หรือผิวใบเปลือกผิวถูกทำลาย กลิ่นเหล่านี้ก็จะโชยออกมาทำให้หนอนแมลงเพลี้ยเขาก็ได้กลิ่น เขาก็จึงเข้ามาที่บริเวณ โรงครัวของเราบริเวณใบของเราที่มันมีกลิ่นเหล่านั้นนั่นเอง แล้วก็ทำการกัดกินจุดที่มีน้ำตาลมีกรดอะมิโน หรือมีกลิ่นเหล่านี้ที่เขาต้องการนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ เราก็เหมือนทำแบบคือต้องการเอาชนะมัน แต่คุณไม่มีวันเอาชนะมันแน่นอน การที่เราไม่ฉีดยาไม่ทำอะไรมันเลย เขาจะมีวิธีในการสร้างเกราะของเขาเองโดยตามธรรมชาติ เมื่อเขาสร้างเกราะเองตามธรรมชาติ โรงครัวเขามีผลึกที่หนาแน่น มันก็ทำให้กลิ่น ที่เขาสร้างที่เขาปรุงที่เขาแต่งอยู่ภายในลำต้นภายในกิ่งในก้านในใบ ในโรงครัวของเขาเนี่ยไม่โชยออกมาข้างนอก เมื่อมันไม่โชยออกมา แมลงหนอนเพลี้ยมันไม่สามารถที่จะสแกนหาไอ้สิ่งเหล่านั้นได้เจอเขาก็จะไม่เข้าไปหา นั่นหมายความว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปฉีดยาเลยครับ เราก็แค่สร้างภูมิ ให้เขาเพิ่มวิตามินเพิ่มโปรตีนเพิ่มอาหารเพิ่มแร่ธาตุซึ่งพืชตัวนี้เขาต้องการอยู่ตั้งสิบเจ็ดชนิดเพื่อที่จะมาสังเคราะห์สร้างเซลล์เซลล์ให้มันปิดผลึกให้แน่น แล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้เขาได้แข็งแรงเมื่อเขาทำอย่างนั้นได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแมลงตัวไหนไม่ว่าจะเป็นหนอนตัวไหนไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยสายพันธุ์ไหน ก็จะไม่เข้าไปเยือนคุณเหมือนอย่างที่สูตรจิตบริสุทธิ์ได้ทำมาหลายๆสวนซึ่งก็จะพบว่าเราไม่เคยใช้ยาเคมีอันตรายฉีดพ่นในสวนเลย มันทำให้ในสวนของลูกเพจและสวนของเราเอง ไม่เคยเจอปัญหา และหลายคนก็อาจจะถามขึ้นมาว่าไอ้แล้วสวนเรา จะหันมาใช้อินทรีย์ชีวภาพอินทรีย์เอ่อเขาเรียกว่าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยเนี่ยมันจะอยู่ไหวไหมนี่แหละคือคำตอบที่ผมจะบอกทุกคนว่า เมื่อเราไม่ทำลายโรงครัว เมื่อเราไม่ทำลายนวลใบ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นหนอนไม่ว่าจะเป็นแมลงสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ มันก็จะไม่เข้ามา นั่นหมายความว่ามันจะไปหาตรงไหนที่เขาฉีดยา ตรงไหนที่มันมีโรงครัวพังๆตรงไหนที่มันมีรูรั่วบริเวณผิวใบบริเวณลำต้นบริเวณกิ่งมันก็จะไปที่นั่นนะครับนั่นหมายความว่า สวนไหนยิ่งฉีดสวนนั้นจะยิ่งเจอ สวนไหนไม่เคยฉีดเลยสวนนั้นก็จะไม่มีนะครับ มีหลายคนมักจะพูดกับผมเสมอว่า อาจารย์ เพลี้ยหนอนแมลงพวกนี้ มันดื้อยานะ มันรู้ด้วยนะว่าเราอ่ะจะเข้าไปฉีดยาจะเข้าไปพ่นยาฆ่าแมลงพ่นยาฆ่าเพลี้ยพ่นยาฆ่าหนอน เอาจริงๆนะครับ เพลี้ยหนอนแมลงพวกนี้เขาไม่ได้มีเซลล์สมองที่จะ รับรู้ถึงศัตรูเข้ามาทำลายเขา เขาไม่ได้มี memory ที่จะรู้ได้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาถึงเขาจะต้องหนีไปอยู่ที่อื่น ถึงเขาจะต้องหลบไปอยู่ที่อื่นเขามีหน้าที่อย่างเดียวรับรู้ได้อย่างเดียวคือบริเวณนี้ มีอาหารบริเวณนี้มีน้ำตาลบริเวณนี้มีกรดอะมิโนบริเวณนี้คือสิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะมุ่งหน้าเข้าไปกัด กินดูดน้ำเลี้ยงดูดอาหารดูดกรดอะมิโนแค่นั้นเอง แต่คุณน่ะเอายามาฉีดอ่ะมันตายไปแล้วครับ แต่ทำไมยังต้องเจออ่ะไอ้ที่คุณเจอน่ะ ชุดใหม่นะครับไม่ใช่ชุดเดิม อย่าไปหลงกล กับคนที่ขายยา เพราะฉะนั้น หันมาทำความเข้าใจตรงนี้ให้รู้เรื่องแล้วคุณจะพบกับคำตอบที่ชัดเจนครับผม